สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติโสเกหิปริเทเวหิโทเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิ
ขณะนี้ก็เวลา 3 นาฬิกาประมาณ 45 นาที คณะสงฆ์ก็ กำลังจัดเตรียม ของเพื่อจะเดินธุดงค์ ใน ช่วงที่ 3 ซึ่งช่วงวาระที่ 3 นี้ คือจะจัดในวันที่ 4 เพราะว่า วันที่ 3 ของการเดินทาง วันที่ 3 เมื่อวานนี้เป็นวันพัก ก็เลยเลื่อนจาก ช่วงวาระที่ 3 ย้ายมาเป็นวันที่ 4 ของการเดินทาง
ไปวันได้ นั่ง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 ติดตัวติดตัว พละพละพี่ เอาละเอาละ ฟิตร่างกายแล้ว
ฟิตร่างกายก่อนจะเดินทาง ขณะนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางแล้ว คณะสงฆ์ก็ได้เวลาออกเดินทางแล้ว เดินทางต่อตั้งแต่เช้ามืด ตี 4 กว่าๆตี 4 นิดๆ ฝนก็ ตกลงมาปรอยๆเมื่อกี้นี้ พอได้เวลาออกเดิน ฝนก็ได้หยุดตก เหมือนกับชำระ หรือปัดเป่าความร้อน ให้ออกไปไกลๆก็จะได้สะดวก สำหรับภิกษุสงฆ์สำหรับพระภิกษุสงฆ์ ในการเดินทาง ลมก็กำลังโชยมาเย็นดี เดินทางคนเดินตา ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแยกถนนใหญ่ ก็ยังเช้าตรู่อยู่เลย ก็ตี 4กว่านิดๆคณะสงฆ์ก็มากันพร้อมแล้ว ครับแล้วก็เราออกเดินทางต่อ ข้างทางก็มีรถ ทำถนนอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่ตื่นมาทำถนน ยังไม่ถึงเวลางาน ก็มีแต่คณะสงฆ์เดินผ่านจาริกมา ฝนก็เพิ่งตกไปเมื่อกี้ ถนนก็ยังเปียกชุ่มด้วยน้ำ อากาศก็เย็นสบายดีเดินได้โดยสะดวก ก็คงไม่ยากเหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ กว่าจะถึงเช้ากว่าแดดจะออกก็คงเดินทางได้ไกลหลายกิโลอยู่ ก็ ลดความเหน็ดเหนื่อยรุ่มร้อนเข้าไปได้เยอะ เพราะ2 วันที่ผ่านมา เดินเฉพาะเวลากลางวัน ไม่ได้เดินแต่เช้าตรู่อย่างนี้ จึงทำให้เหน็ดเหนื่อยและพระก็เกิดอาการอาพาธได้ง่ายดาย คณะสงฆ์จึงเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเดินทางใหม่ เพื่อบรรเทาอาการอาพาธหรือความเหน็ดเหนื่อยที่จะเกิดขึ้นกับพระสงฆ์ได้ เดินทางมาได้สักระยะหนึ่ง ก็ยังมืดอยู่เหมือนเดิม เดินผ่านปั๊มน้ำมัน ก็ยังเงียบเงียบอยู่ ผู้คนยังไม่สัญจร ยังไม่มาใช้บริการสักเท่าไหร่นัก เพราะว่า ยังเช้ามืด เช้าตรู่แบบมืดๆแบบยังดึกอยู่ ผู้คนก็ ไม่ค่อยสัญจรไปมาเท่าไหร่ ก็ยังมีรถยนต์วิ่งตาม ถนนตามเส้นทางอยู่ห่างๆเป็นระยะระยะแบบห่างๆยังไม่มากมายสักเท่าไหร่ เพราะหลายคนหลายท่านก็ยัง ไม่ได้ตื่นยังไม่ลุกขึ้นมา ทำภารกิจ อากาศบรรยากาศข้างนอกยังมืด มืดตึ๊ดตือ เห็นแต่แสงไฟตามถนนอยู่ข้างหน้าอยู่ริบหรี่ริบหรี่ ตอนนี้ก็ได้เดินทาง ผ่านโรงเรียนบ้าน ศรีดาสระแก้ว เขตพื้นที่ การศึกษามาตรฐานเขต 3คณะสงฆ์ก็ได้มุ่งหน้าเดินทาง ต่อไปครับ เพราะว่าทางโรงเรียนก็ยังไม่เปิด ยังเช้ามืดอยู่ โรงเรียนบ้านศรีดาสระแก้ว ก็มีรถ สัญจรไปมาอยู่ห่างๆนะ โรงเรียนบ้านโพนทอง 2 กิโลเมตร โรงเรียนดีประจำตำบล ขณะนี้ก็ได้เดินทาง ธุดงค์จาริกมาถึงโรงเรียนหัวนา คำจรูญศิลป์ เขต มาถึงเขตจังหวัดกาฬสินธุ์แล้ว นะ ก็ยังไม่สว่างอยู่ ก็เพิ่งจะ ตี 5:17 นาทีกม. 595 ก็ต้องเดินต่อไป คงได้รับอรุณนู่นแหละถึงจะได้ พักฉันข้าวฉันข้าวต้มแหละ หรือไม่ก็ข้าวผัดหรือยังไงก็ไม่รู้ นะ ส่วนข้างหน้าก็เป็นคณะสงฆ์ส่วนใหญ่ ที่เดินนำไปก่อน เพราะว่า ยังเช้ามืดอยู่ก็เลย เดินเร็วไม่ค่อยได้ ต้องเดินไปค่อยๆไป ไม่เหมือนกลางวันกลางวันจะ สว่างมองเห็นถนนหนทางดีแล้วก็เดินเร็วได้แต่ก็ ข้อเสียก็จะเหน็ดเหนื่อยอยู่นิดนึง ตอนกลางวันนะ ตอนกลางวันก็จะเหน็ดเหนื่อยอยู่นิดนึง ส่วนกลางคืนนั้นอากาศเย็นดี แต่ก็ได้อย่างเสียอย่างดีอย่างเสียอย่าง อากาศเย็นดีแต่ก็ เส้นทางมืด เดินเร็วไม่ได้ ส่วนกลางวันนั้น ถ้าถึงตอนบ่ายๆบ่ายกว่าๆนี่ก็จะเดินเร็วไม่ได้ เพราะว่า เดี๋ยวเกิดการอาพาธซึ่งพระภิกษุสงฆ์ก็มีอยู่หลายรูป ที่ท่าน มีโรคประจำตัว เดินเร็วไม่ได้ ต้องพักเป็นระยะระยะ ซึ่งข้อเสียก็คือ อากาศร้อนเหนื่อยง่าย ส่วนกลางคืนนั้น ตอนเช้ามืดนั้น ข้อเสียก็มี ก็คือมืด ทำให้มองไม่เห็น ทัศนวิสัยในการมองนั้น ไม่เห็น แต่ก็สามารถเดินไปได้ อากาศเย็นดี นะ ข้อดีก็คือทำให้ร่างกายเรามีความเย็น ทำให้ไม่เหนื่อยง่าย ขณะนี้คณะสงฆ์ ได้หยุดพัก ให้หายเหนื่อยก่อน
กับรถกับลาตุ้มมาแล้ว
สาธุ
อย่าประมาท
ขณะนี้ก็เวลา 5:58 น.คณะสงฆ์ก็ได้หยุดพัก ในการเดินทางเพื่อจะคลายความเหน็ดเหนื่อย ถึงแม้จะ แดดยังไม่ออก ก็ยังมีอาการเหน็ดเหนื่อยอยู่ ขณะนี้พระสงฆ์ก็ได้ออกเดินทางแล้ว นะหลังจากที่พัก ให้หายเหนื่อย ประมาณ10 นาทีนี่แหละ คณะสงฆ์ก็เริ่มออกเดินทางต่อ เพื่อให้ ทันถึงที่พัก ตามเวลาที่กำหนด ในวาระต่อไป เมื่อได้อรุณก็จะมีการ พัก ฉันภัตตาหารหรือว่าอาจจะเป็นข้าวต้มหรือว่า ข้าวแกงข้าวอะไรหรือว่าญาติโยมอาจจะนำมา ถวายแต่ตอนนี้ก็ยัง ไม่ทราบ เหตุการณ์ข้างหน้านะ ต้องรอให้ถึงที่พักที่หมายก่อน ก็คงจะได้อรุณนู่นแหละ ตอนนี้แสงเงินแสงทองก็ เริ่มจะสาดส่องขึ้นมาแล้ว เริ่มจะ ได้มีแสงสว่างมีแสงอาทิตย์ขึ้นมา อีกหน่อยก็คงจะได้พักฉันข้าวต้มหรือฉันภัตตาหารเช้ากัน แล้วก็พัก ชั่วระยะหนึ่งแล้วก็ค่อย ออกเดินทางกันต่อ ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกา แสงเงินแสงทองก็ได้สาดส่องขึ้นมาแล้ว
ผมหมายถึงเซ็งพักไปถ่ายรูปหน่อย พระอาทิตย์กำลังขึ้น
อันนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น ญาติโยมที่รั้งท้าย ก็รีบ นำข่าวสารธุระมาติดต่อ นะแก่หมู่คณะสงฆ์ที่อยู่ข้างหน้านะ ซึ่งก็อาจจะได้เวลา ก็จะถึงที่พักที่หมายแล้ว นะ ฆราวาสผู้รั้งท้าย ที่อยู่ คอยดูแลภิกษุ ผู้ที่ตกหล่นตกแถว ได้รีบวิ่ง ขึ้นไปเพื่อจะนำข่าวสาร หรือสาระไปบอกแก่ ผู้นำคณะสงฆ์ ในการเดินทาง เพื่อจะให้ ความราบรื่นในการเดินทางต่อไป ญาติโยมแกก็บอกว่าขอแซง พระคุณเจ้าขึ้นไปหน่อย เพราะ แกมีธุระด่วนนั่นแหละ แกก็เลยขอโอกาสให้แซง ขึ้นหน้าเพราะปกติแกก็จะรั้งท้าย บรรยากาศแถวนี้ก็ น่าจะเป็นการเก็บเกี่ยว เกี่ยวกับ การทำเกษตรการทำไร่ทำนา เมื่อเสร็จจากไร่จากนาแล้วชาวบ้านก็ ปล่อยให้นา ทิ้งเพื่อจะเป็น แปลงการเกษตรในการทำนาในฤดูกาลต่อไป เหมือนชาวนาแบบโบราณปกติทั่วไป เมื่อเสร็จจากไร่จากงานแล้วก็ขึ้นไปอยู่บ้าน บางคนก็ไปรับจ้างทั่วไป บางคนก็อยู่บ้าน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ตามประสาคนชาวชนบทชาวบ้านชาวนา นู่นคณะสงฆ์ ที่อยู่ข้างหลังอยู่ลิบๆอยู่ไกลลิบนู่น ก็กำลัง รีบเดินตามทางมาเรื่อยๆนะ คณะสงฆ์ข้างหน้าก็เดินรออยู่เป็นระยะระยะ ญาติโยมที่เป็นคณะติดตามก็ได้นำรถ มาเพื่อรอ อำนวยความสะดวก ให้แก่ญาติโยม ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
สาดสาดเอามาซ้ำนี่อ่ะให้บักเฒ่าขึ้นไปเอาอยู่พุ่นอ่ะ มันไม่หลายอยู่จ้ะ โอ้บ่แม่นสาดพื้นนี่เปียกคนทำ เขาได้ไปซื้อไทยๆด้วย
น่าจะเริ่มถวายภัตตาหารเช้าตอนนี้แหละเพราะ ช่วงนี้ก็ได้อรุณพอดีนะคณะสงฆ์ก็คงจะได้พัก ฉันภัตตาหารเช้า จะได้มีกำลังในการเดินธุดงค์จาริกต่อไป คณะสงฆ์ก็ได้เดินทางมาสักระยะหนึ่ง แล้วได้มาแวะพักที่หน่วยบริการประชาชน ตำรวจทางหลวง ยางตลาด หรือที่เรียกว่าป้อมตำรวจ แต่ก็เป็นหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงยางตลาดล่ะ หลังจากที่พักเดินทางให้หายเหนื่อยแล้วก็จะได้เดินทางต่อกันอีกประมาณ10 กิโลเมตรก็จะถึงที่พัก จำวัด คณะสงฆ์ก็เริ่มทยอย ออกมา ริมทางแล้วก็จะได้เดินธุดงค์จาริกต่อไป สาธุ เจ้าที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงยางตลาดท่าน ก็ได้มาให้บริการน้ำดื่มแก่คณะสงฆ์ เพื่อให้ดื่มให้ชุ่มใจ ต่อไปนะ สาธุ ได้แล้วล่ะ สาธุ พระสงฆ์กำลังจะเดินทางต่อหลังจากหยุดพักชั่วคราว ประมาณสัก15 นาทีนะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอย เก็บสัมภาระแล้วก็เดินออกต่อไป ขณะนี้คณะสงฆ์ได้มาถึง วัดซึ่งที่เป็นที่พักแล้วก็ได้เดินทางมา ถึงประมาณเวลา 10 นาฬิกา ก็มาเจอชาวบ้านอยู่ ทำงานก่อสร้าง ซึ่งบริเวณ รอบๆวัดนี้จะมี สระหรือหนองน้ำ ที่เขาได้ทำไว้ ตั้งแต่นานไม่รู้อายุเท่าไหร่แล้ว
ท่านที่เดินไปไสนี่ครับ
ไปพระธาตุพนม
โอ้ไปพระธาตุพนม
อย่ามาพักก่อน แวะสก่อน มีญาติโยมเข้ามาถาม ว่าคณะสงฆ์จะเดินทางต่อไปไหน นะ เขาก็คงจะร่วมยินดีแหละ นานๆที มีคณะสงฆ์ ได้มาอยู่ พักอาศัย เพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลให้ศรัทธาญาติโยมได้ชื่นชม บารมีของคณะสงฆ์และทีมงาน นานๆทีน่าจะมี ผู้แสวงบุญหรือคณะสงฆ์มาโปรดสักทีหนึ่ง ญาติโยมก็คงดีใจเป็น ตามธรรมดาของ พุทธบริษัท ขณะนี้ก็ได้เดินทางมาถึง บริเวณหน้าวัดแล้ว หนองน้ำข้างวัดนี่น่าจะเป็น สระใหญ่สระที่ขุดลอกไว้ จะนานหลายปีแล้ว นะ ก็ใหญ่พอสมควรประมาณ 3-4 สนามฟุตบอลนี่แหละ ใหญ่โตพอสมควรอยู่ คณะสงฆ์ก็ได้เริ่มเข้าไปแล้ว
ทางนี้ไปได้ไหมโยม ได้ไหม นี่ไงทาง เขาได้วุ้ครับเดี๋ยวนี้พวกมันตันให้จังไหนเขาได้วุ้ ไปโยมไปยังเข้าปะขอนั่ง
วัดปทุมคงคา นะที่นี่แหละที่จะเป็นที่พัก
ตึงไปที่
อ๋อมันมี โคลนอยู่ด้วย ก็ลุยไปนี่แหละเนาะ ลุยไปได้ ไม่เป็นไรผ่านไปได้
เอา ลอง ไป
เข้ามาบริเวณภายในวัดก็ บรรยากาศร่มรื่นอากาศเย็นสบายมีแดด ตอนสาย ส่งแสงมาแต่ก็ไม่ร้อนอบอ้าวเท่าไหร่ พอดีก็ทีมงานมารอรับพอดี
สั้นไหมวันนี้ <laughs> บอกแล้ว
2 กิโลตั้งโดนเติบ
วันนี้ทำลายสถิติครับวันนี้
<laughs> โอเค
ไปกลับ1 ทุ่มแล้ววันนี้
โอเค2 กิโลตั้งโดนเติบ น้องหมาภายในวัดน่ารัก ในวัดก็จะมีโบสถ์เป็น น่าจะเป็นโบสถ์ ขนาดกลางหรือขนาดเล็กแหละ ไม่ใช่โบสถ์ใหญ่นะน่าจะเป็นโบสถ์โบราณ น่าจะหลายสิบปีอยู่ เพิ่งจะตกแต่งน่าจะทำสีใหม่ แต่ทำยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีหรือยังไง เนาะ หรือว่ากำลังจะล้างสีทำสีใหม่นี่แหละ ภายในวัด มีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กร่มรื่น ทำให้อากาศเย็นสบายดี และในศาลาก็มีศาลาเก่า ศาลาไม้เก่าแบบโบราณ มีศาลาใหม่แบบ เป็นปูนอาคารปูน นี่ คณะสงฆ์ บางรูปบางส่วน ท่านก็ได้หาที่พัก ที่เหมาะสม ที่จะ เป็นการ ให้ตัวเองได้อยู่แบบ ตามสะดวกตามอัตภาพ บางรูปก็แยกย้ายเข้าไปข้างในป่า บางรูปก็แยกย้ายเข้าไปในตัวอาคารทั้งอาคารเก่าอาคารใหม่ มาถึงแล้ว วัดใหญ่กว้างขวางดี มาถึงที่พัก โรงครัวชั่วคราวน่าจะเป็นตรงนี้ นะ ครับผมไม่รออีกแล้ว โดนรั้งท้าย อ๋อ มีศาลาโรงธรรมเล็กๆไว้ให้ได้ทำศาสนกิจตอน ทำวัดเช้าทำวัดเย็น จะเป็นตัวนี้ สาธุมาถึงแล้ว โยมมาถวาย
ผมเจียน
ยา
ไปซื้อยาเส้นมัดสบายเพิ่นอีกอยู่วัดสูบสององค์เนาะไปซื้อผม
สาธุ
คนที่นี่ผมก็เลยสิเข้าไปแฟนผมสิเป็นซื้อน้ำซื้อกาแฟซื้อหยังมา ถวายอีกรอบหนึ่งนะครับ
มีพระกี่รูปหน่อยอยู่นี่
มีสอง
พระผู้เฒ่าเต
หลวงตาเราก็ปวดเอวปวดหลังแล้วก็กินเลยไปซื้อมาไหนหลวงตาเนี่ยไปน้ำมายานี่
อ๋อ
หลวงตาซื้อมาโลดมาโลดมันจะปวด
ขอบคุณเยอะๆ
เดี๋ยวอยู่สองเดี๋ยวอยู่ใส่อีก
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังโขปนะ
ภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัพโสอภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู